สวัสดีครับ ครับนี่ครับคือวันนี้เราอยู่วัดหลักชัยนะครับ ก่อนจะมีการแสดงก็มีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับนี่ครับมีการเชิดสิงโตที่วัดหลักชัยนะครับ มีงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ นี่มีสิงโตนะครับ นี่น่ารักเลยครับนี่สุดยอดครับ นี่แบะยิ้มนะครับนี่น่ารักครับ วันนี้เราอยู่วัดหลักชัยนะครับ เพื่อจะมาทำคลิป งานพุทธาภิเษกนะครับ ครับในวัดหลักชัยนะครับ ก็จะมีงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ นี่นะครับภายในบริเวณวัดนะครับ ก็จะมีการ ใส่บาตรทำบุญนะครับ วันนี้มีงานใหญ่นะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับก็ก็มีเกจิหลายท่านนะครับ ที่มาร่วมพิธีวันนี้นะครับ นี่ก็เราก็ได้ทำบรรยากาศที่วัดหลักชัยนะครับ นะครับ ใส่บาตรทำบุญนะครับ ใส่บาตรเช้านะครับ ที่วัดหลักชัยพระเจ้าพระนครศรีอยุธยานะครับนี่ครับ สาธุนะครับ นี่ครับก็เตรียมอาหารที่จะถวายพระนะครับ ถวายพระเช้านี้นะครับ แต่ภัตตาหารเช้านะครับ
ของฝากเยอะเลยครับ
ครับงานนี้ก็อาจารย์ต้นครับ อาจารย์ต้นก็มาโอมด้วยนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ครับ เราได้รับ ครับสวัสดีครับ อาจารย์ต้นครับนี่ครับสวัสดีครับผม
ต้องอนุโมทนาสาธุนะครับ วันนี้วัดหลักชัยมีงานใหญ่พิธีพุทธาภิเษกช่วงบ่ายนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกับอาจารย์ต้นตีศูนย์วันนี้วันพระใหญ่ด้วยวันมาฆบูชานะครับเฮงดังบังรวยทุกท่านสไตล์อาจารย์ต้นตีศูนย์ครับ
ครับวัดหลักชัยนะครับ ครับผม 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 ครับผม
ครับ
ครับนี่ครับก็มียูทูบเบอร์มาจากต่างประเทศด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่มาทำข่าวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันวันนี้ครับ ไปถึงอู่ทองนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศในงานวัดของวัดหลักชัยนะครับอำเภอวัดลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
วัดหลักชัยลาดบัวหลวงอยุธยา
เราก็ได้เดินทางมากับอาจารย์ต้นนะครับนี่ครับ
วันนี้ดีก็จะมีการตักบาตรเช้านะ
ครับตักบาตรเช้าครับผมตักบาตรถวายพระทหารเช้า
บาตรพระเช้าครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับกับทุกท่านด้วยนะครับ
พิสุ ครับผม นี่ครับ นี่ครับเรา
สุดยอดสุดยอดวันนี้เขาเรียกว่าเป็นเช้าที่แจ่มใสนะครับเช้าที่สดใส
วันนี้จะ ครับผมอาจารย์ต้นแต่งตัวเต็มยศแล้ววันนี้ครับนี่
ครับครับวันนี้เดี๋ยวเรามามาหาโอมกันให้กับ
ครับผม
ทุกท่านที่มาร่วมงานเฮงดังปังรวยด้วยกันนะครับ
ครับผม
ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ต้นครับ
ครับยินดีครับยินดี
ครับแล้วก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
โอกาสครบกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ต้นด้วยนะครับสวัสดีครับช่องลำใยพระสมเด็จนะครับสวัสดีครับ
ครับ